การเขียนภาพด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน พร้อมระบุตัวเลขแสดงจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่ รูปนี้นะคะจะเป็นรูปต้นแบบที่เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ค่ะ อันแรกนะคะเราจะมองจากด้านหน้าคือด้านนี้นะคะ ภาพด้านหน้าที่เห็นเราจะเห็นฐาน ตรงนี้ก็คือมีลูกบาศก์1 2 3 4นะคะที่ฐาน แล้วก็ชั้นที่2นะคะเราจะเห็น1 2 3นะคะ ซึ่งอันนี้กับอันนี้มันก็จะอยู่ชิดกันค่ะ และชั้นที่3ก็จะมีแค่อันเดียวนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางนะคะ ขออภัยค่ะ ซึ่งจะอยู่กับถัดจากริมซ้ายมือนะคะ เรามานับจำนวนลูกบาศก์กันนะคะ อันนี้นะคะ1ด้านหลังไม่มีนะคะ ก็จะมี1ส่วนอันนี้1แล้วก็จะมีด้านหลังคือด้านล่างจากอันนี้อีก1นะคะ เป็น2อันนี้ก็จะมี1แล้วก็ด้านล่างของอันนี้อีก1เป็น2ค่ะ และอันนี้1ค่ะ ส่วนชั้นที่2นะคะ อันนี้1ด้านหลังของลูกบาศก์อันนี้ก็จะไม่มีค่ะส่วนอันนี้ด้านหน้าไม่มีนะคะ ก็จะมีด้านหลังก็นับเป็น1ค่ะ อันนี้นะคะมี1แล้วก็2ค่ะ ส่วนชั้นที่3นะคะ ก็จะมีแค่1ชิ้นค่ะ อันนี้คือภาพด้านหน้าค่ะ ภาพด้านข้างนะคะ เราก็จะมองจากมุมนี้นะคะ ที่ฐานก็จะมี1 2ค่ะ ชั้นที่2นะคะก็จะมี1 2ค่ะ ชั้นที่3ก็จะมี1นะคะซึ่งจะอยู่ทางขวามือค่ะ เราจะมานับจำนวนลูกบาศก์กันนะคะ เราจะเริ่มจากอันนี้นะคะ1 2 3อันนี้นะคะ1ด้านล่างอันนี้เป็น2ด้านล่างของอันนี้เป็น3ค่ะ ชั้นที่2นะคะ1 2ค่ะ อันนี้นะคะ1 2ค่ะ ส่วนชั้นที่3ก็จะมี1ค่ะ เราจะมาดูภาพด้านบนกันนะคะเราก็จะมองจากตรงนี้นะคะ เราจะเห็นลูกบาศก์ตรงนี้นะคะ1 2 3ค่ะ แล้วก็มองจาก อันนี้นะคะก็จะได้1 2 3ค่ะซึ่งอันนี้ก็จะ อยู่ทางขวามือของลูกบาศก์อันนี้ นะคะ เรามานับจำนวนลูกบาศก์กันนะคะ อันนี้ก็1 2ค่ะ อันนี้1ค่ะ อันนี้1 2ค่ะ ส่วนอันนี้1 2แล้วก็จะมีด้านล่างของอันนี้อีก1เป็น3ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น1ด้านล่างอีก1เป็น2ค่ะ และอันนี้อีก1นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นการเขียนภาพด้านหน้าด้านข้างและด้านบน และระบุตัวเลขแสดงจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่ค่ะ